สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับบอมจากเพจโนซีค่ะ วันนี้จะพามานั่งร้านชิล ร้านที่เป็นร้านอาหารนะคะ ชื่อร้านภูเก็ตยูเคพระลานฮาวาซองนะคะ ร้านข้างในจะเป็นแบบไหนเข้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสั่งเป็นตำถาดปีกไก่ทอดนะคะ ผัดกะเพราหมูกรอบ วันนี้คนในร้านเยอะมากๆเลย <laughs> เดี๋ยวสั่งรอข้าวสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะกับข้าวก็มาแล้วนะ สั่งต้มยำกุ้งเพิ่มไปด้วยนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวจะชิมแล้วก็จะกินข้าวเลย นี่กุ้ง น้ำซุปแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ ปีกไก่ทอดคือสั่งมากินกับส้มตำนะคะ มันเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆ น้ำจิ้มมีความหวาน จะกินข้าว เดี๋ยวจะแสบคอนะคะ อืม สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีทค่ะ
อยากให้แนะนำร้านหน่อยนะคะ
ค่ะร้านภูเก็ตนะคะก็คือร้านของเราจะตั้งอยู่ที่เขตวาซองพารานนะคะอยู่ข้างๆธนาคาร เค อี บี ค่ะ
ที่นี่เปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านเราจะเปิดสิบโมงเช้าปิดสี่ทุ่มนะคะ
วันหยุดล่ะคะ
หยุดหยุดทุกวันพุธค่ะ
อ่าช่วงโควิดนะคะที่ร้านมีมาตรการหรือเปล่าคะ
คือเราก็จะมีการลงชื่อนะคะ แล้วก็ตรวจวัดไข้ แล้วก็มีแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ถ้าปิดร้านทางร้านเราก็จะมีถังแอลกอฮอล์พ่นตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ
คือทำความสะอาดร้านใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ คือร้านชื่อร้านอาหารภูเก็ต Restaurant นะคะของร้านของเราจะเป็นร้านนั่งชิลนะคะ อาหารก็จะมีทุกแนว ก็จะมีอาหารอีสานก็จะมีลาบก้อยต้มแซ่บก็มีค่ะ ส้มตำก็มีทุกอย่าง แล้วก็พวกเมนูปลาอาหารไทยอาหารตามสั่งนี้มีหมดค่ะ แล้วก็ชาบูก็มีนะคะเราจะเป็นชุดจัดมาเป็นชุดค่ะ
มีอะไรอยากฝากคนดูบ้างหรือเปล่าคะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบนั่งชิลๆนะคะ แล้วก็ชอบทานอาหารแบบหลากหลายนะคะ เชิญที่ร้านเราได้นะคะ ร้านภูเก็ตพารานค่ะ
ค่ะที่ร้านก็มีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มยังไงก็มากันเยอะๆนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้จริงๆบอมก็อยากแนะนำให้มานะคะที่ร้านภูเก็ตพระลานนะคะอาหารมีครบทุกอย่างอร่อยด้วยนะถ้าเกิดว่าอยากให้บอมไปที่ไหนอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจโนซีด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ